เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข่าวแรกของวันนี้นะครับเกี่ยวกับการแสดงเดี่ยวไมโครโฟนในประเทศจีนที่แม้ว่าจะตลกถูกอกถูกใจคนดูแต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลจีนจะไม่ค่อยเป็นปลื้มสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
มีการเล่นมุกตลกล้อเลียนกองทัพจีนก็เลยทำให้ทางบริษัทที่จัดการแสดงเดี่ยวไมโครโฟนครั้งนี้ถูกสั่งปรับเงินนะครับมากกว่าเจ็ดสิบล้านบาทโทษฐานที่ปล่อยให้มีการแสดงที่ดูหมิ่นกองทัพจีนครับ สำนักวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวจีนได้สั่งลงโทษปรับเงินบริษัทเซี่ยงไฮ้เสี่ยวเกาคัลเชอร์มีเดียเป็นเงินรวมทั้งหมด สิบสี่ล้านเจ็ดแสนหยวนถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับก็กว่า เจ็ดสิบสาม ล้านบาทโทษฐานที่นักแสดงตลกเดี่ยวไมโครโฟนของบริษัทแห่งนี้ ได้เล่นมุกตลกล้อเลียนกองทัพปลดปล่อยประชาชนหรือกองทัพ พี แอล เอ ของจีนซึ่งทางการจีนถือว่าเป็นการดูหมิ่นแล้วก็ทำให้กองทัพเสื่อมเสียชื่อเสียงนอกจากนี้ทางการจีนยังมองว่าพฤติกรรมการล้อเลียนกองทัพแบบนี้ถือว่าเป็นภัยต่อสังคม นักแสดงตลกเดี่ยวไมโครโฟนคนนี้นะครับมีชื่อว่าหลี่เหาชื่อชื่อในวงการของเขาก็คือชื่อว่าเฮาส์เขาได้ขึ้นแสดงที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะครับในการแสดงที่เขาเล่นมุกตลกล้อเลียนกองทัพ พี แอล เอ โดยเขาเล่าว่าเขาได้เห็นสุนัขจรจัดสองตัวนะครับที่เขารับมาเลี้ยงไว้ไล่กระรอกและแทนที่สุนัขสองตัวนี้นะครับจะทำตัวน่ารักน่ารักเหมือนสุนัขทั่วไปเขาเล่าว่า
อืม
สุนัขสองตัวนี้กลับมีแนวทางการทำงานที่ดีสามารถต่อสู้และเอาชนะในสงครามได้ซึ่งตรงนี้เป็นประโยคที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นประโยคเดียวกับที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเคยใช้ในการยกย่องหลักการทำงานของกองทัพ
ค่ะ
พี แอล เอ ซึ่งก็เลยทำให้ทางรัฐบาลนะครับแล้วก็กองทัพไม่พอใจเพราะเหมือนกับว่าถูกนำไปเปรียบเทียบกับสุนัขจรจัด
อืม
ทีนี้พอการแสดงจบก็มีคนดูชาวจีนนะครับได้นำคลิปวิดีโอช่วงการแสดงดังกล่าวไปโพสต์ไว้ในโซเชียลมีเดียของจีนแล้วก็ทำให้ตัวหลี่เหาชื่อนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แม้ว่าจะมีคนดูบางส่วนที่มองว่ามันก็เป็นแค่การแสดงตลกที่ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแต่ก็มีคนดูที่มองว่ามันเป็นการล้อเลียนที่ค่อนข้างไม่เหมาะสม
ก็เป็นการล้อเลียนเสียดสีนะคะ รัฐบาลของจีนด้วยก็แน่นอนว่าจีนเป็น ปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมนะคะการที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐเนี่ยนะคะ
ครับ
หรือว่าการทำงานของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแน่นอนว่ามันก็จะเกิดแรงกระเพื่อมอยู่แล้วนะคะ การแสดงตลกแบบเดี่ยวไมโครโฟนครั้งนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือได้รับความนิยมอย่างมากเลยในประเทศจีน เพราะว่านักแสดงเนี่ยจะกล้าหยิบยกประเด็นที่อ่อนไหวในสังคมมาเล่าเป็นมุกตลกซึ่งคนดูส่วนใหญ่ก็ถูกใจนะบางเรื่องที่อ่อนไหวมากๆเนี่ยค่ะอย่างเช่นเรื่องการดูหมิ่นกองทัพเนี่ยก็แน่นอนมันก็จะกลายเป็นปัญหาได้ ด้านสำนักวัฒนธรรมของจีนก็ได้มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจะไม่ยอมให้บริษัทหรือว่าบุคคลไหนใช้เมืองหลวงของจีนเป็นเวทีในการใส่ร้ายป้ายสี ภาพลักษณ์อันรุ่งโรจน์ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน และบริษัทนี้นอกจากจะถูกลงโทษปรับเงินแล้ว ยังถูกสั่งห้ามการแสดงในกรุงปักกิ่งต่อจากนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลเสียเลยนะคะ จากการที่พูดประโยคในการล้อเลียนโดยเฉพาะดูหมิ่นกองทัพจีนนั่นเองค่ะ
ครับซึ่งทางบริษัทเซี่ยงไฮ้เสี่ยวเกาคัลเจอร์มีเดียนะครับเขาก็ยอมรับการลงโทษปรับเงิน แล้วก็ได้ทำการยกเลิกสัญญากับนักแสดงตลกหลี่เหาซื่อคนนี้ด้วย
อ่า
ส่วนตัวหลี่เหาซื่อนะครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความขอโทษเกี่ยวกับการเล่นมุกตลกของตัวเองว่าเป็นเรื่องที่มันไม่เหมาะสมจริงๆนั่นแหละ
อ่าถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของเดี่ยวไมโครโฟนจริงๆบ้านเราก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะ อย่างตัวดิฉันเองก็เป็นแฟนพี่โน้ตอุดมนะในช่วงแรกๆ
ครับ
คือบ้านเราเนี่ยก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของรัฐบาลหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการล้อเลียนหรือว่าเสียดสีเชิงบวก
ครับ
อ่าไม่ได้เป็นถึงขั้นว่าเป็นการดูหมิ่นอะไร
คือทีนี้นะครับในสังคมประชาธิปไตยส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่าการเล่นตลกล้อเลียนผู้อื่นนะครับในพื้นที่ที่มีการจัดไว้ให้เช่น
ค่ะ อ่า
บนเวทีเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สามารถกระทำได้นะครับคือคนที่คนดูที่ไปฟังเนี่ยเขาก็อยากจะฟังมุกตลกอยากจะหัวเราะนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของนักแสดงที่จะต้องไปหามุกตลกมาเล่าให้คนดูฟังก็เป็นสิทธิเสรีภาพการแสดงออกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะนะครับการล้อเลียนคนที่เป็นผู้นำประเทศหรือว่ารัฐบาลเนี่ย
อ่า
เขามองว่ายิ่งควรจะสามารถทำได้และรัฐบาลก็ควรที่จะมีความใจกว้างแล้วก็อดทนต่อการถูกล้อเลียนเพราะถ้าหากว่ามีรัฐบาลไหนนะครับที่หากตัวเองถูกล้อเลียนนิดๆหน่อยๆแล้วทนไม่ได้ไปดำเนินคดีหรือว่าสั่งจับกุมคนที่ล้อเลียนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่เริ่มแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลนั้นเริ่มจะถอยห่างจากความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็เข้าใกล้ความเป็นเผด็จการมากขึ้น
อืมประเด็นคือประเทศจีนเนี่ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตย
ครับ
เออเนี่ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเอาเรื่องนี้มาหยิบยกพูดกันเนี่ยนะคะมันก็อาจจะไม่ตรงกับบริบทของประเทศจีนสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะ